อไหมก่อน
เอ
แต่ว่าชอบมากชอบ
อ
โอ
มาก
ขยายขยายบ้าน
้
นั่นแหละน่าจะต้องเป็นคำตอบคำตอบนั้นแหละคือคือเรามองว่าเป็นตอบโจทย์สำหรับบ้านเรามากนะเพราะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่ภูริเองก็ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง
ครับ
โอ
ชีวิตครอบครัวเราค่อนข้างที่จะเดินทางเยอะเนาะแล้ว
้
ใช่ครับ
ก็ เราฝึกลูกเราตั้งแต่เล็กๆว่าเป็นแบบนั่งรถทริปนั่งทำอะไรอย่างเงี้ยไปไกลๆเพราะฉะนั้นรถที่เราเลือกมันต้องเป็นรถที่เป็นยังไงคะเป็นเป็นยังไงรถ
ใหญ่
รถ
ยา
ใหญ่
ใหญ่ๆนั่งสบายๆไหมคะ
ใช่
ต้องนั่งสบาย
ไม่ใช่
อ้าวมันต้องเป็นยังไงรถ
ฮะ แล้วเป็นยังไงลูก
เหมือนเตียง
เหมือนเตียงอ๋อเหมือนเตียงโอเคได้
เหมือนเตียงอ่ามันต้องสบายนักเดินทางตัวยงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับครอบครัวเราเนาะ
โอเค
เมื่อกี้เขาเข้าไปนั่งในรถแล้วเหมือนกันเมื่อกี้
คือจริง
ใช่
ใช่เพราะจริงๆแล้วชอบด้วยความที่เบาะหลังเนี่ยเขาแยกกัน
เป็นไง
ค่ะ
เป็นเบาะ วี ไอพีสองไม่ต้องตีกันใช่แล้วก็ชอบด้วยความที่ว่าข้างในเนี่ยด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่เขาให้มาเนี่ย
ไม่ต้องตีกันสองคน อืม
มันเป็นเทคโนโลยีที่สร้างความสะดวกสบายให้กับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้วยแล้วเวลาที่เดินทางไกลๆเนี่ยมันจะรู้สึกปลอดภัยเพราะว่าเขาจะมีโหมดต่างๆที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยที่ให้มากับรถอย่างดี
ใช่อันนั้นสำคัญเนาะเพราะเรามีลูกด้วย
ใช่ครับ ใช
จองเลยไหม่คะพี่ปริ
หนู
อะไรนะครับ
จอง
เลย
จองเลยไหมคะ
เลยไหมคะ
เดี๋ยวเมียอนุมัติก่อนเดี๋ยวอนุมัติก่อนต้องถามก่อนว่าที่บ้านคันไหนจะออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องมีมันต้องแบบหาที่จอดคันใหม่ด้วยเออ
ต้องขออนุมัติเมียก่อนครับ เพราะว่า ครับ
ในเวลาจะซื้ออะไรต้องมีการโหวตจากในบ้านไหมคะลูกๆมีส่วนช่วยไหมคะว่า
ส่วนใหญ่จริงๆมันควรจะเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะมาแบบไม่รู้ตัวแล้วก็แบบทุกคนจะบ่นว่ามันนั่งไม่ได้รถที่เขาชอบแต่ส่วนเราพวกเราอ่ะคือจะนั่งไม่ได้มันจะเป็นรถแบบเร็วๆเตี้ยๆแม่ลุกโอยนั่งโอยอะไรอย่างเงี้ยอื
จริง ครับ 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 มันนี่ไม่เถียงครับ
ม
แล้วตอนนี้มองดูแล้วคันนี้ผ่าน
ไม่แต่จริงๆแล้ว
ผ่านเพราะว่าเพราะว่าอันเนี้ยคือเป็นแบบแอนชอบรถใหญ่แต่บางทีรถรถประจำตำแหน่งคือรถตู้เราไม่มีรถคันในในบ้านมีรถหลายคันแต่เราจะมีรถตู้มีคันเดียว
คันนี้คันนี้ผ่านครับคันนี้ผ่าน ใช่
อ่า
ถ้าสมมุติว่าคนรถไม่มาหรืออะไรก็คือแม่ก็ต้องห่อรถตู้คันใหญ่ๆอันเนี้ยมันเลยตอบโจทย์ว่าแบบเฮ้ยมีคนรถก็ได้ขับเองก็ได้อย่างเงี้ยเออก็เลยชอบชอบ
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็จริงๆคุณแอนเขาเป็นคนชอบรถคันใหญ่ๆอยู่แล้วเราก็กำลังมองดูว่าเออถ้าจะหารถที่เป็นรถแบบ
ใช่
เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ๆแล้วมันเหมาะกับครอบครัวจริงๆเนี่ยมันน่าจะต้องไซส์นี้แหละ
ใช่
อ่าแล้วก็เรายังเราเรายังเป็นคนชอบรถที่เป็นเครื่องยนต์ที่ไปไหนแล้วยังเติมน้ำมันสะดวกสะดวกอยู่อะไรเงี้ยครับใช่
อืมอ่ะฝากหน่อยสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวแบบนี้
ครับก็จริงๆแล้ว Hyundai Palisade เนาะก็จะเป็นรถที่เป็น บี เอส ยู วี ไซส์ใหญ่รุ่นเดียวในไทยที่เข้ามาแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะครบทุกอย่างนะครับก็
แม่จับให้
ขอให้เป็นอีกหนึ่ง choice แล้วกันเนาะสำหรับคนที่มีครอบครัว
ใช่
ฮัลโหล
ได้ลองดู
ฮัลโหล
อ่าฮัลโหลโอเคไหมครับชอบไหมครับ
โอเคไหมคะชอบไหมคะชอบรถไหมคะ ชอบไหมคะคันสีขาว
หนูแต่ แต่หนูอยากให้เป็นคันสีขาวแต่ก็มีโซฟาด้วยแล้วก็มีเตียงด้วยแล้วก็มีทุกอย่าง
อ๋อ เออมีทุกอย่างโอเคเขาอันคนนี้ค่ะอนุมัติแล้วอยากได้คันขาว
มีทุกอย่าง ครับ
เออ
อ่าโอเคอ่ะเขาสั่งมาละ
วันนี้แบบถือว่าได้เห็นหน้าน้องๆนาน
ใช่ ไม่ได้ออกงาน
ไม่ได้ออกงาน
ใช่ไม่ได้ออกงานเลยก็ไม่ไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็เข้าโรงเรียนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ริชากี่ขวบแล้วคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
คนชื่ออะไรคะ
แปดขว
แปด
แปดขวบแล้วแล้วคุณกี่ขวบคะ
ลิสาลิ
น้องลิสากี่ขวบ
กี่อาชิวชูมือสิหนึ่งสองสาม
สี่ขวบสี่ขวบพอแล้วสี่
อ่ะพูดเผื่อแบบหนูสี่หนูสี่
สี่ขวบพอสี่ขวบพอ
หนูสี่หนูสี่ขวบค่ะ
ขวบ
เออ
ดูเหมือนแบบแตกต่างกันอยู่นะคะสองพี่น้อง
ใช่แตกต่างไหมคะก็จริงๆคนเล็กก็จะแบบซนๆหน่อยจะแก่นเซียวจะลุยๆแต่ว่าพี่สาวจะเรียบร้อยก็ดูจากได้
ครับ
ก็คนนี้คือพ่อเต็มๆชอบแบบว่าลมตึงหน้าพอแบบขับรถเร็วๆชอบซิ่งๆคนนี้ก็จะแบบเหมือนแม่ก็จะแบบเรียบร้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอยเตือนไหมแบบว่าพี่สาวจะคอยเตือนไหมแบบหน้าที่แบบอย่าอย่าอย่านู่นอย่านี่อย่างนี้ไหมฮะ
คือคือพี่กลัวน้องอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ
คนนี้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวอีกแป๊บนึงไม่อาจจะล้มหมดได้
โอ้
คือ
คนนี้เขาจะเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็แล้วก็จะแบบอยากทำอะไรทำเลยใช่ครับ
ค่ะ
ใช่
เนี่ยฮะ
เนี่ยค่ะระวังไม้พี่เขาจะนะคะ ล้มนะคะนั่นแหละค่ะ
จริงๆมามาออกงานต่างๆเมื่อกี้ก็เห็นแบบว่าโพสต์กับกล้องต่างๆได้แล้วนะมีท่าเธอ
ชอบชอบชอบทั้งสองคนก็ชอบหมายถึงว่าแบบเขาก็ยังชอบแบบว่าชอบหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบเดินแบบอะไรเงี้ยเขาจะได้เดินแบบให้คุณนานาแบบปีละสองครั้งเขาก็จะชอบตรงที่ได้ได้ชอบไหมคะเดินแบบชอบเพราะว่ามัน
ค่ะ อ่า อืม
แบบ
ได้อะไร ได้อะไร
ได้เงิน
ได้เงินเขาจะได้เงินแล้วเขาก็จะรู้ว่าการทำงานมันคือได้เงินนะอะไรอย่างเงี้ยหลังๆไปถ่ายรายการกับคุณพ่อเนี่ยจะบอกว่าไปฟรีไม่ได้นะ
ค่ะ
ไปกี่วันต้องได้กี่บาทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทวงนะตอนหลังๆพี่สาวเนี่ยจะทวงพ่อว่าต้องจ่ายตังค์
ครับ เขาจะกลับมาทวง
อ่า
เขาก็จะหยอดกระปุกก็เริ่มฝึกให้เขาแบบรู้ว่าการทำงานมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่าตัวแพงไหมคะ
ไปทางนู้น
ค่าตัวแพงไหม
ค่าตัวแพง
ให้กู
ได้
ไหมฮะ
ให้กูจับไปทางนู้น
อยู่นะแบงค์เทาวันละแบงค์เทา
แพ ง
อะไรอย่างเงี้ยเราอย่างน้อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องได้
หล่นแล้วลูกหล่นแล้ว
ส่วนเขาก็แบบ เริ่มมีเริ่มมีเริ่มมีชอบเหมือนในวงการบันเทิงเขาไป cast แบบพวกละครเวทีไปร้องเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เริ่มจะมีแววทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยชอบ
กูจะอยากกับหนู
อยากเล่นละครไหมคะลิชา
ไม่อยาก
ละครอาจจะยังละครแต่ว่าเราเขาชอบละครเวทีชอบ musical ชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
มีแววได้เรามาบ้างไหมคะพี่
หนูชอบด้วย
ไม่ได้แม่และพ่อเลยเพราะพ่อกับแม่ร้องเพลงไม่เป็น
เออ
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ค่อนข้างแบบส่งเสริมเขาไปทางนั้นก็ให้เขาไปเรียนเขาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ชอบอะไรที่สุดคะ
หนูชอบอะไรที่สุด
น้องชอบอะไรที่สุด
ร้องเพลง
ชอบร้องเพลงมีไอดอลไหมคะชอบใครที่เป็นนักร้องเป็นพิเศษไหม
ชอบร้องเพลงค่ะ
เรียนได้
เทเลอร์สวิ
Taylor Swift แล้วเขาก็เป็น Swiftie ใช่
ฟเหรอคะเนี่ย
อ่านั่นแหละค่ะ
ทำไมทำไมชอบเทเลอร์สวิฟคะ สวย
นั่นแหละค่ะ
แล้วคนไหนเป็นนักฟุตบอลคะ
คนนี้ก็คนนี้ส่วนใหญ่จะแบบทางด้านกีฬาทางด้านอะไรเขาเป็นนักบาสเกตบอลโรงเรียนเป็นเอ่อเอ่อเป็น
คนนี้เหมือนกัน
บอล
ฟุตบอลโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เพิ่งได้แชมป์มาด้วย
ใช่ได้แชมป์มาปีปีนี้ได้ได้ที่หนึ่งในลีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ก็ก็เราก็ support เขาไปอะเนาะเราก็มีหน้าที่ว่าลูกอยากทำอะไรเราก็ลองให้เขาทำถ้าเขาทำได้ดีเราก็ support ต่อไปก็แค่นั้นเองส่วนคนนี้ก็ยัง ยังไงค่ะก็ละลายังอยู่ในละลาแลนด์อะไรอย่างเงี้ยยังหาตัวเองไม่เจอแต่ก็ชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
ยังหาตัวเองไม่เจอ
เนี่ยค่ะนี่เขา
เอ๊
เอ๊
ร้อง
ะเป็นไงล่ะพลังเสียง
ะร้องโชว์บอกว่าไม่เป็นบอกว่าไม่เป็นเป็น
เดบิวต์แล้ว
นี่ไงนี่ไง ได้เลยก็
ภูริค่ะลูกสาวแบบฉายแววแล้วแบบความสวยอะไรอย่างนี้เราเริ่ม
เริ่มต้องไว้หนวดไหมคะ
ยังไงบ้างไหมคะ
อะไรนะฮะ
หนวดต้องเข้มขึ้นไหมคะ
ไว้หนวดแม่มามามาแม่แม่มา
จริงๆแล้วก็ต้องเริ่มไวแล้วนะเพราะเด็กสมัยนี้ก็จะแบบเอ่อโตเร็วนะครับ
อ่า
จริงๆแล้วผมแบบเวลาไปถ่ายรายการ ไปบางทีไปนั้นกลับนานๆกลับมาเนี่ย เราก็จะเห็นพัฒนาการของลูกแต่ละคนที่ค่อนข้างโตขึ้นเป็นสาวขึ้น มีความเป็นส่วนตัวขึ้น โดยเฉพาะลิชาเนี่ยจะจะโตเร็ว
อ่า ห่วงอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่ห่วงนะฮะ จริงๆเราเต็มที่กับเขาอยู่
เฮ้ย
ไม่ห่วงไม่
แล้วให้คุณแม่
เสียงทำไม
ห่วง
ดูให้
มันเสียงมันหลบหลบแปลกๆเลย
ครับ คุณแม่ก็จะคอยรายงานตลอดนะ
อ่า
เราเราจะพยายามเลี้ยงลูกให้เป็นเพื่อนนะคะเพราะเราเองก็โตมากับพ่อกับแม่ที่แบบเราคุยกันได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นอยากให้เขามีอะไรพูดกับเราได้เพราะทุกวันนี้มันแบบทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยอะไรอย่าง
ครับ ครับ
ทุกวันนี้เสียงในบ้านเราพอไหมคะผู้หญิงเขาสามคนอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย โอ้
โอ้ผมได้แต่เงียบครับ
<laughs> เวลา
ครับ
อีกหน่อยนี่น่ากลัวเพราะฮอร์โมนจะมาพร้อมกันสามคนนี่คือต้องตั้งแต่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือถ้ามันแบบเครียดๆมากๆก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็ขับรถออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีใครเข้าข้างพ่อเลยเหรอคะ
เขา เขาจะ tag team กันฮะเขาจะ
tag team กัน tag team
tag team กันใช่ไม่มีไม่มี
ไม่มีทีมพ่ออย่างนี้เหรอ
ตัวคนเดียวเลยเหรอ
<laughs> ตัวคนเดียวครับ
โอ้โห นี่เขาล่าสุดเนี่ยคุณแอนไปงานแต่งงานคุณวุ้นเส้นใช่ไหมคะหายไปแค่ห้าวันจากการเป็นแม่มาแปดปีเนี่ย
อ่า เออ
หยุดหายไปเลยแล้วบอกว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ต้องไปรับส่งลูกทำทุกอย่างให้ลูกหมด วันที่สามนี่โทรมาโอดโอยว่าแบบเฮ้ยคุณแอนผมไม่ไหวแล้วมันเหนื่อย
พี่ภูริ
คือคือจริงๆแล้วคือเราไม่เคยเอ่อดูแลลูกแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันเนี้ยคือเป็นหน้าที่เราเลยเอาเข้านอนปลุกขึ้นมาพาไปอาบน้ำพาไปส่งโรงเรียนไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปโรงเรียนไปรับ อ้าวหนูปลุกจ๋า
ตลอด แล้วก็เป็น ห้า วันนี้รู้สึกว่า โอ้โหทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ยคือเข้าใจคุณแอนเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทุ่มเทขนาดไหน
ยาวนาน
คือผมไปออกทริป Viewfinder ยี่สิบ วันขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลย
แล้วนึกไหมว่ายี่สิบวันที่เราไปอ่ะเขาคนเดียวยี่สิบวัน
ใช่แต่ว่าเออแต่ว่าถือว่าเขาทำได้ดีเขาแค่
<laughs>
อ่า
บ่นแล้วบอกเป็นไงล่ะนี่ผ่านไปแค่สามวันฉันทำมาแปดปีแล้วก็
ใช่แต่พอพอเขาเขากลับมาเราก็เออก็ยังอยากไปส่งลูกอยู่ยังอยากใกล้ชิดกับลูกอยู่
เออแต่แต่โรงเรียนชมนะว่าคุณพ่อจะบอกที่โรงเรียนไว้เลยว่าคุณแม่จะไม่อยู่นะคะห้าวันนี้ถ้าลูกมาสายหรืออะไรก็คือคอยดูให้หน่อยแต่เขาได้รับคำชมว่าไปตรงเวลาทุกวันเลยไปก่อนเวลาด้วยเออต้องยกเครดิตให้
กลับมาแบบรักภรรยาขึ้นไหมคะว่าเขาทุ่มเทอะไรอย่างงี้
รักมากเลยครับ แล้วก็เห็นใจเลยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทุ่มเทขนาดไหน
เออ
ใช่บาง
มีรางวัลไหมคะ
ก็ยังไม่ได้มีฮะยังไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวหลังงานนี้เดี๋ยวดูฮะอาจจะเป็นคันนี้ฮะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเออต้องตบรางวัลบ้าง
ให้คะแนนเขายังไงไหมคะพี่แอนว่าแบบเออห้าวันที่เขาทำหน้าที่แทนเราทุกอย่าง
ก็ทำได้ดีนะคะก็มีทีม support ที่ดีมีคุณตา มีแม่บ้านมีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เอาอยู่แล้วก็คือคนนี้มีหน้าที่สั่งไว้เลยว่าหนูต้องตั้งนาฬิกาปลุกให้ทุกคนแบบไปได้เขาก็เป็นพี่
ใช่แต่คนคนนี้เขาจะเป็นพี่ที่มีความรับผิดชอบ เวลาที่แม่ไม่อยู่เนี่ยเขาจะแบบ step in ว่าเดี๋ยวต้องเอาน้องไปอาบน้ำนะเดี๋ยวจะให้น้องทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเป็นแม่แทน
เป็นแม่แทนใช่
คือเมื่อก่อนกังวลไม่กล้าทิ้งลูกแต่เอ๊ะทำได้นี่ก็เดี๋ยวก็อาจจะมีทริปสาวๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
กำลังถามว่าหลังจากนี้เราก็สามารถ
อ่ะก็เป็นไปได้อ่ะเดี๋ยว
สบายใจได้
เออ
เวลาเพื่อนชวนก็เอ้ยไปได้อะไรอย่างเงี้ยอื
เออใจ
ม
ใจใจไม่ดีละ
พี่ภูริพร้อมไหมคะ
พอเริ่มใจไม่ดีละ
ไปได้ครับไปได้ฮะก็จริงๆอยากให้คุณแอนเขาเขาไปกับเพื่อน บ้างไปอะไรบ้างให้เขาแบบ relax บ้างเพราะบางทีเขาแบบเลี้ยงลูกบางทีเขาก็จะตึงเครียดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่แบบได้ออกจากบ้าน
ใช่ ใช่
ใช่
แบบไม่ได้
ใช่คือกังวลทุกอย่าง
คือถ้าปกติก็จะไปก็จะไปด้วยกันแต่รอบเนี้ยเหมือนเหมือนเขาไปคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยไปงานแต่งงาน
อ่า เออ เครียดไหมคะพอไปถึงเออคุณสามีจะดูแลแล้วลูกดีไหม
กังวล
ก็กังวลกังวลตลอดสองสามวันแรกโทรตลอดว่าตื่นหรือยังไปแบบแล้วมันเวลามันห่างกันก็จะเช็คว่าแบบไอ้แป๊บนึงเธอต้องออกจากบ้านแล้วนะต้องไปรับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ทำได้ดีก็โอเคทริปหน้ามีแน่นอน
หรือลูกจะยัง พวกอะไรโปรเจกต์ไหมคะ
มีค่ะมีโอ้โหเรียกว่าแน่นเลยค่ะตั้งแต่เดือนนี้จนถึงกุมภานี่คือ
แน่นแน่น
road trip เยอะมาก
ไปไหนบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ขึ้นเหนือเนาะส่วนใหญ่จะมีทริปมีงานขึ้นเหนือ
ขึ้นขึ้นเหนือครับก็จะไปดูไปดูที่ปายครับไปดูไปดูโรงแรมที่ปายแล้วก็เดี๋ยวอาจก็จะมีเอ่อช่วงกลางกลางปีก็อาจจะมีรถทริปไกลๆแต่ยังไม่ได้ plan ว่าไปไหน
ใช่
ครับ
ลูกก็ชอบ happy เลย
ลูกๆเขาชอบเดินทางครับลูกๆชอบเดินทางใช่
เขาชินแล้ว เขาชินแล้ว ใช่
โตในรถ
เขาไม่บ่นเขาโตในรถเขาชอบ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 ค่ะไม่บ่นไม่เมารถก็โอเค
ตอนในรถ <laughs>